สวัสดีครับมาดูบรรยากาศหน้าร้านครับวันนี้ นี่ครับความวุ่นๆครับหน้าร้านวันนี้นี่ลูกค้าก็มารอรับอุปกรณ์เครื่องเสียงกำลังแจ้งอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครับนี่อุปกรณ์ตู้ลำโพง ทยอยขันใช่ไหมอาจารย์ชาววันนี้
ครับผม
ตัวนี้ตัวนี้เรียกอะไรนะอุ่นเครื่องตลาดนัดใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้คือตลาดนัดยังไม่เปิดใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้อุ่นเครื่อง
ซ้อมก่อนครับซ้อม
<laughs> อุ่น ซ้อมก่อนใช่ไหมครับ โอ้ขนาดซ้อมตอนนี้ก็รถยาวเลยใช่ไหมครับวันนี้ ลูกค้าก็มารับได้ที่ร้านเลยนะครับ ลูกค้าหน้าร้านก็ซื้อได้ทางออนไลน์ก็ซื้อได้นะครับ วันนี้สินค้าอุปกรณ์ต่างๆ วันนี้ครับนี่ทยอยถอดออกครับวันนี้ เดี๋ยวรอโกดังเสร็จก่อนนะครับ ไม่นานครับ วันนี้ช่างมาไหมช่างมาไหมแผนกช่างทำอยู่เนาะ
ครับ
ด้านหลังเนาะแผนกช่างน่าจะทำอยู่เนี่ยนี่ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะวันนี้ นี่ครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วโอ้โหนี่ครับนี่ สภาพใหม่มากครับ ทยอยถอดครับเป็นดอกระห่ำนะครับเกือบสิบหกใบ ดอกจิ๊บดอกอะไรครับนี่ครับ ลูกค้าก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะรับสองดอกปะ รับสองดอก บรรยากาศที่หน้าร้านวันนี้ครับเนี่ยกำลัง เตรียมอุปกรณ์ต่างๆครับ ทั้งทัดทั้งเหล็กครับบรรยากาศช่วงใกล้จะเที่ยงครับวันนี้ ด้านในก็กำลัง คึกคืนครับ ตอนนี้ไฟอะไรนี่ ไฟโดใช่ไหม
ครับผม
โอ้ไฟโด เดี๋ยวผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับด้านในเดี๋ยวสักครู่นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับกำลังเตรียม โอ้โหนี่ครับอุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อน รุ่นนี้ประมาณกี่แท่นมันยี่ยี่สิบเนาะ
ครับประมาณนี้เลยครับ
ประมาณประมาณเกือบยี่สิบแท่น นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่กำลังเช็คอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวรอ บุคลากรนะลูกค้าก็มารับบ้างเตรียมอุปกรณ์บ้างครับต่างๆ นี่นะครับ บรรยากาศความวุ่นๆอยู่ที่บรรยากาศของที่ร้านนะวันนี้ นี่ครับนี่ลูกค้าลูกค้ารับสองดอกสองดอก สองดอกสองสี่สองสองดอกนี่ครับนี่ อุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ เอากี่ดอกเอากี่ดอก โอ้ได้ได้ได้ครับได้ เดี๋ยวไปไปออเดอร์ไปออเดอร์ไปพี่ออเดอร์ไปป๋าเกียงลูกค้าสั่งอะไร เพราะน้องเดี๋ยวน้องมันไม่รู้ เราเป็นน้องเดี๋ยวน้องไปรับออเดอร์เดี๋ยวจะ ออเดอร์จะทับกัน ดูดูครับดูพนักงานเราขันนะครับเดี๋ยวครับดู อาจารย์ชาดิตอุดม โอ้โหยี่สิบเอ็ดนิ้วใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้โห นี่ครับนี่
พี ซี เอ็ม
พี ซี เอ็ม ครับ พี ซี เอ็ม ขอกันสดเดี๋ยวรอชมผ่านติดตามผ่านช่องทางทางไลฟ์ด้วยแล้วก็ทาง เนาะบางครั้งลูกค้ามารับเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ก็ไปแล้วครับแปด ใบสิบหกใบ นี่ครับกำลังทยอยถอดครับ เดี๋ยวรอติดตามผ่านช่องทางไลฟ์สดแล้วก็ทางช่องทางต่างทางร้านบางลูกค้ามาซื้อหน้าร้านมาซื้อได้เลยนะครับ อยากให้มาเลือกชมกันครับหน้าร้านก็มาซื้อเลยเพราะว่าถ้าไลฟ์บางครั้งก็อาจจะทางบ้านไม่ทันบ้างเพราะสินค้าก็มา มาเยอะครับมาเยอะวันนี้นี่ครับนี่ ถอดทันบ้างถอดไม่ทันบ้างครับนี่อากาศแดดในลูกหน้าร้านก็ลูกค้ามารับอุปกรณ์เครื่องเสียงครับครับ อุปกรณ์ต่างๆในหน้าร้านนี่ก็มารับ ครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับนี่ เอาดอกระห่ำเขายกไปเลยข้างในระห่ำเข้าไปเลย เลียวทิก ระห่ำ จะไปหาที่วางให้พี่นะข้างใน วันนี้ครับตากแดดครับวันนี้อากาศ ทยอย ครับทยอยเข้ามาซื้อสินค้าวันนี้ลูกค้าเยอะครับวันนี้ วันนี้อุ่นเครื่องครับอุ่นเครื่องตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงนะครับเราช่วงตลาดนัดบอกแล้วว่าสนุกสนานกันแน่นอนกับสินค้าโปรโมชั่นมากมายครับอัปเดตช่วงนี้สัปดาห์หน้านี้บอกเลยว่าสินค้าเข้าเกือบทุกวันนะสัปดาห์หน้าแล้วก็เตรียมพร้อมกับตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงลูกค้าได้ชมสินค้า clearance โปรโมชั่นใหม่ๆมากมายหลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นนี่ครับ อยู่ใกล้ก็มีโอกาสแวะมาที่ร้านเลยนะครับวันนี้ กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนี่วันกี่โมงตอนนี้ อาจจะประมาณเที่ยงไหมเที่ยงยัง
ใกล้เที่ยงแล้วครับ
ใกล้เที่ยงเนาะ อ่ะดูดูเวลาดูเวลาหน่อยจะได้อัปเดตเวลาด้วย สิบเอ็ดสี่สามอ่ะใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับวันนี้เนี่ยลูกค้าก็มารอรับอุปกรณ์ เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ เอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวฝากติดตามผ่านนี่นี่ยังอยู่ในแหลกครับนี่ยังไม่ได้ออกมาครับนี่ แอมคมสันยังไม่ได้เข้าไปนะ ชุดแอม ชุดแอมระบบสายนะครับนี่ยังอยู่ในเครื่องมิกเซอร์ใหม่ๆนะครับนี่มิกเซอร์เดี๋ยวรอติดตามผ่านช่องทางต่างของทางร้านนะขออนุญาตเช็คสภาพสินค้าทุกรายการก่อน อุ่นเครื่องครับอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องตลาดนัด นี่ครับ อุ่นเครื่องตลาดนัดซุปเปอร์เซียงกงนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ถ้าเอาดอกออกยัง